วันนี้วันจันทร์อีกวันหนึ่งนะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักกีฬาของเราทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาชมตะกร้อมารุ้นตะกร้อให้นักกีฬา ของเราสนุกสนุก ออกกำลังกายทุกวันนะคะ ตั้งแต่7 โมงเช้า ถึง2 โมงเช้าทุกวันค่ะ ใครอยากร่วมสนุกกับพวกเราก็มานะคะ ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง กีฬาเป็นยาพิเศษของพวกเรานะคะ <coughs> ที่ศูนย์ออกกำลังกายบางใหญ่ซิตี้ค่ะ วันนี้เรามารุ้นตะกร้อ สนุกสนุกให้เป็นกำลังใจนักกีฬาของเรานะคะเตะมาเอารับได้ พี่ยุทธ พี่ยุทธเตะไป นนเตะมาเอาละตึงเตะไป ตึงโมไหลไปตึงเอาละพี่ทินเตะไปพี่กริดเตะมาดีดไปเฮีย พี่กิตเตะมาอีกเฮียเตะไปอีก นนเล็กจัดไปดอกหนึ่งโหพี่ทินขึ้นมาสวยมากเอาละพี่กิตติด เตะมาโมงไป อุ๊บ สวย อุ๊บ สวยโอ้โหลูกยังอยู่พี่ทินนี่ไม่ธรรมดา จัดหนัก จัดเต็ม จัดไปเลยโอ้โหสวยมากค่ะพี่ อ๊บพอ ไม่ธรรมดานะคะศอกไปแล้วไปมา ไปไป สวยค่ะ เตะไป เตะมาค่ะ ศอกไป โหดีดไป ดีดขึ้นมา ขึ้นมาสวย นั่นละเตะมาดีดไป ผิวผิว เตะไปอีกไฟหนึ่งมองมา แปไป ข้างมานะคะพี่กิต สวยพี่เฮียพี่กิตก็สวยเฮียก็สวยไม่ธรรมดานะพี่กิตเฮียก็ไม่ธรรมดาสวยค่ะพี่จัดไปเอาละพี่ทินรับได้ยังอยู่ยังอยู่นะคะลูกยังอยู่ อ่ะมีรุ้นมีรุ้นสนุกสนุกนะคะจัดไป จัดหนัก จัดเต็มนะพี่ทินนั่นแหละสวยแล้วโอ้โหยังอยู่ยังอยู่ สวยมองมาไป มองมาอีก เอาละเตะมาเดทไป สวย นั่นละ นั่นละพี่สวยดีดไปไฟหนึ่งเนี่ยนั่นละสวย อ๊บ พี่ ยุทธก็ไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้เตะเก่งแล้วนะคะคุณพี่ นั่นละสวย อ๊บโอ้โห อันนี้กองเชียร์ของเราสาวสวยนี่ก็ไม่เบานะคะ
กองเชียร์อยากจะเตะมั่งอ่ะ
<coughs> จัดไหมพี่ยุทธโด่งๆพี่พิ้วเบาๆลอยเลยเรียบไปแล้วโอเคยังอยู่ยังอยู่สวยค่ะ <coughs> ว้าวพี่ดินไม่ธรรมดาสวยมากโด่งๆเบาๆนะคะ จัดไป ออกกำลังกายนะคะทุกวันนะคะสนุกสนุก ได้ไหมโหยังอยู่นะคะตึงตึงนี่ก็ไม่เบานะคะ จากเตะไม่เป็นเลยนะคะเดี๋ยวนี้เก่งแล้วค่ะประมาณหนึ่งก็ถือว่าโอเคฝีเท้าแต่ละท่านนี่ก็ ไม่เบา เรามาลุ้นสนุกสนุกนะคะ ให้ร่างกายเราแข็งแรง <laughs> อึ๊บ สวย <coughs> เตะไป จัดไป สวยโอ้โห <laughs>
หัวเราะทำไม ฮะ หัวเราะทำไม
อันน่ะ สวย
แกไม่ได้หัวเราะนานแล้วผมต้องเล่นอะไรจะได้หัวเราะมั้ง
กองเชียร์ของเราผู้หญิงคนนี้ห่วงแต่เบอร์ 4อ่ะ <laughs>